มีคนกล่าวหาว่าทักษิณมันล้มเจ้าอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อผมรักทักษิณรักใจผมรักใจ ผมรักนายกทักษิณเสื้อแดงเขาไม่ได้ล้มเจ้า เสื้อแดง เขารักนายกทักษิณอย่ามากล่าวหาคนเสื้อแดงล้มเจ้า เขาต้องการไล่เผด็จรัฐบาลเผด็จการเท่านั้นผมรักเพื่อไทยผมรักนายกทักษิณอย่ามายุ่งกับผม ผมไม่เอาความผูกใจใครทั้งนั้น
เป็นยังไงเป็นยังไงคุณพี่ เล่าให้ฟังหน่อยความรู้สึกเราเป็นยังไงวันนี้
บอกว่า รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าในฐานะพี่น้องคนแสดงทั้งหมดเนี่ย รู้สึกได้ยินข่าวแบบเนี้ยดีใจเป็นอย่างยิ่งเหมือนนักกีฬาไทยที่เหรียญทองโอลิมปิกเลย ขนาดนั้นน่ะ มีคนกล่าวหาว่าทักษิณไม่จงรักภักดีทักษิณล้มเจ้าโกงบ้านโกงเมืองผมไม่เชื่อ
โอ้โหน้ำลาย
ผมไม่เชื่อ
คุณพี่น้ำลายเต็มมือผมแล้วตายละโอ้ โอ้โห เป็นช่อเลยเป็นช่อเลย